โรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราษฎร์อุปถัมภ์ภูมิใจนำเสนอ ผลการพัฒนางานโรงเรียนคุณธรรม ในการนิเทศโรงเรียนคุณธรรม สถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราษฎร์อุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สมุทรสาคร สมุทรสงคราม โรงเรียนตั้งอยู่ที่ สิบเจ็ด หมู่ สอง ตำบลยกระบัด อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบห้า คน ปรัชญาโรงเรียน ผู้รู้ดี ผู้ปฏิบัติดี คือผู้เจริญ สุปัญญาสุปฏิปันโน ภวังโหติ วิสัยทัศน์ สร้างระบบบริหารที่ดี มีคุณภาพ เพื่อนำไปสู่สวนสนุกแห่งการเรียนรู้ โดยครูมืออาชีพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็น Smart Student ตอนที่หนึ่ง ตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ โรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราษฎร์อุปถัมภ์ เริ่มดำเนินการโรงเรียนคุณธรรม ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยกำหนดตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ มีคุณธรรมเป้าหมาย สาม ประการคือ ความรับผิดชอบ ความสามัคคี และความมีระเบียบวินัย และเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริต และพฤติกรรมต่อต้านการทุจริต เพื่อให้สถานศึกษาเป็นแบบอย่างในสังคม สถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุพพัฒน์ โดยการสนับสนุนของกองทุนรวมธรรมาภิบาลไทย ซี จี Fund จึงได้มีมติที่ประชุม ปรับตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ ให้มีคุณธรรมเป้าหมาย สี่ ประการคือ ความรับผิดชอบ ความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย และความซื่อสัตย์ โดยกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ดังนี้ ความรับผิดชอบ พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผู้บริหารคือ ตรงเวลา ครู ตรงเวลา นักเรียน ทำความสะอาดห้องเรียนและเขตพื้นที่ ทำการบ้านส่งครบทุกงาน ความสามัคคี พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผู้บริหารคือ ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน ยอมรับและเข้าใจซึ่งกันและกัน ครู ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน ยอมรับและเข้าใจซึ่งกันและกัน นักเรียน ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน ยอมรับและเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ทะเลาะกัน ความมีระเบียบวินัย พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผู้บริหารคือ แต่งกายถูกต้องและเหมาะสม ครู แต่งกายถูกต้องและเหมาะสม นักเรียน แต่งกายถูกต้อง เข้าแถวและเดินแถวเรียบร้อย ความซื่อสัตย์ พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผู้บริหารคือ บริหารงบประมาณด้วยความโปร่งใส ครู ปฏิบัติงานของโรงเรียนอย่างเต็มเวลา นักเรียนทำการบ้านด้วยตนเอง ไม่ถือเอาของผู้อื่นมาเป็นของตน ตอนที่สอง กระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราษฎร์อุปถัมภ์ พัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยยึดหลักสี่ประการคือ ทำทั้งโรงเรียน ทำจากข้างล่างขึ้นข้างบน ทำอย่างมีส่วนร่วม และทำอย่างต่อเนื่อง กระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม หก ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง การสร้างการรับรู้และการยอมรับ วิธีการคือ ประชุมร่วมกันระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และผู้เกี่ยวข้องอื่นๆ น้อมนำศาสตร์พระราชาของรัชกาลที่เก้าคือ เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา ขั้นตอนที่สอง การสร้างครูแกนนำ และนักเรียนแกนนำ วิธีการคือ คัดเลือกครูแกนนำ เข้ารับการอบรมตามหลักสูตรของมูลนิธิ เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ และทักษะในการปฏิบัติงาน สร้างทีมทำงาน พัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน พัฒนานักเรียนแกนนำ ให้มีความรู้ความสามารถ และสร้างแรงจูงใจให้ตนเองในการเข้าร่วมงาน โดยมีการสร้างทีมทำงานให้เข้มแข็ง แบ่งภาระรับผิดชอบงานให้ทั่วถึง ดำเนินการผ่านสภานักเรียน และการนำนักเรียนรายห้องเรียนเพื่อขยายผล ขั้นตอนที่สาม การกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน วิธีการคือ จัดประชุมระดมความคิดเฉพาะกลุ่ม กลุ่มครู กลุ่มนักเรียน และกลุ่มผู้บริหาร เพื่อค้นหาคุณธรรมเป้าหมาย และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก เพื่อจัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ ขั้นตอนที่สี่ การกำหนดวิธีบรรลุคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ขั้นตอนที่ สี่จุดหนึ่ง การจัดทำโครงงานคุณธรรม วิธีการคือ ออกแบบโครงงานคุณธรรมให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ขั้นตอนที่ สี่จุดสอง การเป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งกันและกัน วิธีการคือ โรงเรียนส่งเสริมให้เกิดแบบอย่างที่ดีเพิ่มขึ้น เช่น กำหนดให้ทุกคนร่วมกิจกรรมของโรงเรียนคุณธรรมอย่างพร้อมเพรียง และกำหนดกิจกรรมการสร้างแบบอย่างที่ดีไว้ในแผนปฏิบัติงาน เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์เป็นต้น ขั้นตอนที่ สี่จุดสาม การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม วิธีการคือ จัดสภาพแวดล้อมทางด้านจิตใจ แสดงให้เห็นว่า ครูรักเด็ก เด็กรักครู ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน จัดห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดน่าอยู่ และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ สี่จุดสี่ การบูรณาการคุณธรรมในการจัดการเรียนรู้ วิธีการคือ การบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาต่างๆ การบูรณาการคุณธรรมกับการปฏิบัติกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการบูรณาการคุณธรรมกับชีวิตจริงของผู้เรียน ขั้นตอนที่ ห้า ลงมือปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมายการเปลี่ยนแปลง วิธีการคือ น้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้ เช่น ทำอย่างมีความสุข ทำตามลำดับขั้นตอนเพื่อเป็นหลักคิดในการลงมือปฏิบัติ ขั้นตอนที่ หก สร้างกลไกการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม หกจุดหนึ่ง การวางแผน หกจุดสอง การสร้างการมีส่วนร่วม หกจุดสาม การส่งเสริมสนับสนุนและเสริมแรง หกจุดสี่ การนิเทศติดตาม หกจุดห้า การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หกจุดหก การประเมินผล หกจุดเจ็ด การถอดบทเรียน และ หกจุดแปด การประชาสัมพันธ์ ตอนที่ สาม ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สามจุดหนึ่ง การเป็นแบบอย่างที่ดี กิจกรรมยามเช้า ผู้บริหารมีภาวะความเป็นผู้นำในการส่งเสริมคุณธรรม ครูเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้ปลูกฝังคุณธรรมแก่นักเรียน ครูรักและเมตตานักเรียน นักเรียนมีคุณธรรมตามคุณธรรมเป้าหมายคือ รับผิดชอบ สามัคคี มีระเบียบวินัย และซื่อสัตย์ สามจุดสอง การพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนทางด้านกายภาพและสัมพันธภาพ โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยการพัฒนาโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ซึ่งเกิดจากความรับผิดชอบของนักเรียน เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่ในการปลูกฝังและปฏิบัติด้านคุณธรรม ผ่านกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลาเลิกเรียน สามจุดสาม การบูรณาการคุณธรรมในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ครูมีการจัดการเรียนการสอน หรือจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยกำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หรือคุณธรรมเป้าหมายในแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่พัฒนาหรือส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สามจุดสี่ การจัดทำโครงงานทั้งในส่วนของผู้บริหาร ครู และนักเรียน โรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราษฎร์อุปถัมภ์ มีการเรียนรู้ ปรับปรุงพัฒนา รูปแบบโครงงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีรูปแบบโครงงานระดับห้องเรียน และโครงงานระดับโรงเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้บริหารจัดทำโครงงาน พี อาร์ Model สองพันสิบเก้า สี่ รอ สู่การพัฒนาแบบคสช ซึ่ง สี่ รอ หมายถึง ร่วมคิด ร่วมดำเนินงาน ร่วมกันตรวจสอบ ร่วมกันพัฒนา โครงงานครูได้แก่ โครงงานแต่งกายดีสีพร โครงงานนักเรียนได้แก่ โครงงานเด็กดีสีพร ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงงานผู้บริหาร ได้แก่ โครงงานการบริหารโรงเรียนโดยยึดหลักคสช โดยคสช หมายถึง ครูดี สอนดี ชุมชนดี โครงงานครู ได้แก่ โครงงานครูสร้างสรรค์ รวมพลังพร และโครงงานนักเรียนได้แก่ โครงงานความรับผิดชอบและความมีวินัยของตนเอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราษฎร์อุปถัมภ์ นำเสนอโครงงานผู้บริหารได้แก่ โครงงานการพัฒนาคุณธรรมด้วยหลักสี่โมเดลคุณธรรม โดยดำเนินการตามค่านิยม หลักสี่ Value ได้แก่ Leadership Attitude Knowledge Sacrifice และ Improve โครงงานครู ได้แก่ โครงงาน Candid Model พัฒนาคุณธรรม โครงงานนักเรียน ได้แก่ โครงงานพัฒนาความรับผิดชอบและความมีระเบียบวินัย ถอดบทเรียนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ปัจจัยสำคัญในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมให้ประสบความสำเร็จ คือการทำงานอย่างมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยผู้บริหารมีภาวะความเป็นผู้นำ ครูมีความรักและเมตตาต่อนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชนให้การส่งเสริมสนับสนุน และการน้อมนำกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ให้โรงเรียนสร้างคนดีให้บ้านเมือง ทำให้ภาพรวมเกิดความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกหลายประการ เช่น นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลง โรงเรียนเป็นต้นแบบด้านคุณธรรม และบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี ส่งผลให้ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจมากขึ้น ขอขอบคุณ สถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียนอย่างต่อเนื่องเสมอมา